ขอเชิญพุทธบริษัททุกท่าน ร่วมทำบุญบริจาคทรัพย์ในการบูรณะเมรุเผาศพ วัดป่าอรุณวิเวกธรรมาราม จังหวัดร้อยเอ็ด สามารถโอนเงินเข้าในบัญชีธนาคารของวัดได้ ที่ธนาคารธกส หมายเลขบัญชี 02 008 212 3654 ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ที่ป่วยก็ขอให้หาย ที่นายก็ขอให้รัก ให้มีความสุขความเจริญ นานทีปีหนจะได้ร่วมบุญสร้างเมรุ เป็นการทำบุญตัดเคราะห์กรรมทันที ยิ่งด้วยอานิสงส์นี้มีผลแน่นอน ขอเจริญพร